เขาตายอย่างนั้นอ่ะขาดใจตายอย่างนั้น
อืม
คิดดูว่าเขาจะทรมานแค่ไหนอ่ะ
อืม
หนูอยากให้คุณสนใจบ้างดูแลคนป่วยบ้างอย่าคุณอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
อืม
คุณเดินมาดูลูกหนูหน่อยก็ได้หนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยมาวัดหน่อยเออความดันเขาเป็นยังไงเอาออกซิเจนมาให้เขาหน่อยต่อชีวิตให้เขาหน่อยก็ยังดีอะค่ะถ้าเกิดว่าใส่ออกซิเจนให้เขาแล้วแล้วเขาดับคาอย่างนั้นอะคือเขาก็ยังได้รับการรักษาไงพี่
อืม ครับ ครับ ครับ
ที่หนูอยากออกมาพูดเนี่ยหนูอยากแค่ให้คือผู้บริหารข้างบนอ่ะคุณลงมาดูบ้างใส่ใจบุคลากรคุณหน่อยหนูขอย้ำนะคะพยาบาลด่านหน้าค่ะบางคนค่ะเขาพูดจาแบบนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับหนูจริงๆอ่ะคือลูกหนูไม่ได้รับการรักษาอะไรเลยอ่ะมันเกินไปอ่ะค่ะ
อืม อืม ครับ คุณแม่ของ อ่า ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่นั่งรอหมอจนตายที่โรงพยาบาลของรัฐฝั่งธน นั่งรอจนตายครับ เมื่อวานนี้ไทยรัฐมาสัมภาษณ์ผมนะครับ นะครับ อีกสักครู่หนึ่งได้นัดหมายไปแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ก็คงจะมาให้สัมภาษณ์ ว่าหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อไป แล้วก็มาเล่าเหตุการณ์นะครับ อันน่าหดหู่นะครับ ที่ไปนั่งรอหมอจนตายนะครับ รอ สองสาม ชั่วโมงจน จนตายคา คารถเข็นเนี่ย หรือวีลแชร์ใช่ไหม เขาเรียกวีลแชร์รถเข็นเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาให้สัมภาษณ์นะครับ ในรายการทนายคลายทุกข์นะฮะ ก็มาร้องทุกข์ คุณแม่มาแล้วครับ นะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ที่
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะเดี๋ยวนะคะ
อ่า อ่า เอา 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 เอาให้เข้าท่าเข้าทางก่อนสักครู่นะ <laughs> นะครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินชัดเจนไหมเสียงชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
อ่า โอเค จะได้พร้อมนะครับ คุณแม่ชื่ออะไรครับ เอาเอาชื่อเล่นก็ได้
ชื่อ นิตา
ชื่อเล่น ชื่อชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเพนค่ะชื่อเพนค่ะ
ชื่อเพนนะ ครับครับ
ค่ะ
นะ อ่า โอเค วันนี้คุณ คุณแม่ก็จะมาร้องทุกข์ร้องเรียนเรื่องลูกชายที่ไปนั่งรอหมอจนขาดใจตาย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า โอเค เชิญ เชิญเลยครับ เชิญเล่าให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเลยว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงอะไร เชิญเลยครับ ตามสบายเลยครับ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งสิงหานะคะหนูพาลูกหนูไปที่โรงพยาบาลหนึ่งแถวคลองสานค่ะ
ครับ
ตั้งแต่สามทุ่มครึ่งคุณหมอคุณพยาบาลแจ้งให้ไปแจ้งบัตรที่ชั้นสองหนูก็ไปแจ้งบัตรที่ชั้นสองลงมาเสร็จเขาก็บอกว่าให้รออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
ครับ
แล้วทีนี้หนูหนูก็รออยู่หน้าห้องฉุกเฉินทีนี้ลูกหนูปวดท้องไงเขาจุกเสียดคือเขาหายใจไม่ออกอะค่ะ
ครับ
เสียดแน่นท้องหนูก็เลยประมาณเกือบเกือบสามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มหนูก็ไปเรียกพยาบาลคนแรกแล้วก็บอกว่าคือเขาอะไม่ได้มีหน้าที่ดูแลตรงนี้เขาดูแลโควิดอยู่ข้างในเขาพูดแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
เขาก็เดินไปเลย
ครับ
ทีนี้หนูก็เดินมาบอกลูกว่าให้รอหน่อยลูกหนูก็เขาก็เขาก็มาขอหนูกินน้ำไงเพราะว่าวันนั้นอ่ะคือเขากินน้ำเยอะมากอะค่ะ
ครับ
กินห้านาทีสิบนาทีกินอีกแล้วอะพี่แล้วก็เขาปวดท้องหนูก็เข็นเขาไปเข้าห้องน้ำสามรอบอะค่ะ
อืม ครับอืม
แล้ว พอสี่ทุ่มกว่าหนู ลูกหนูอะคือเหมือนเขาพยายามหลับไปอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไม่ไหวแล้วหนูก็เลยเดินไปบอกเขาว่าลูกหนูบอกหนูว่าหายใจไม่ออกแล้วแม่ตูนจะตายแล้ว
TikTok เสียงดัง
ตาลายแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยเดินไปเรียกพยาบาลคนที่สองหนูบอกว่าพี่คะดูให้หน่อยได้ไหมคะน้องตาลายหายใจไม่ออกแล้วหนูก็บอกอย่างนี้พยาบาล
ดูดูดู ครับ อืม อืม
ก็แจ้งหนูว่าต้องรอนะคะถ้าจะรักษาที่นี่ไม่ไปที่อื่นไม่อยากไปที่อื่นก็ต้องรอเขาก็พูดกับหนูแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ อืม อ๋อ พูดอย่างนี้นะ
แล้วทีเนี้ย ก็
ครับ
แล้วเขาหันมามองลูกหนูแล้วเขาก็เดินเข้าไปเลยเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะจนกระทั่งห้าประมาณห้าทุ่มห้านาทีสิบนาทีนี่แหละค่ะลูกหนูคอตกไปแล้วอ่ะ
ครับ อืม ครับ
ตกไปแล้วแล้วหนูหนูก็เลยลุกลุกไปเขย่าเขาอะค่ะเรียกเขา
อืม
เขาก็ไม่ไม่ตอบไม่อะไรหนูพอดีมีพี่พยาบาลผู้ชายคนหนึ่งเดินเดินมาหนูก็เลยเรียกเขาบอกว่าพี่ดูดูดูน้องให้หน่อยน้องคอตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดินเขาเดินลากที่วัดความดันมาเขาก็บอกว่าหลับหรือเปล่าเนี่ยเพลียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วเขาก็วัดความดันคือวัดไม่ขึ้นแล้วอะค่ะ
อืม
ดันวัดไม่ขึ้นแล้วหนูก็ตกใจหนูก็บอกว่าทำไมวัดไม่ขึ้นแล้วเขาก็จิบจับชีพจรน้องที่คอเสร็จปุ๊บเขาก็เข็นเข้าห้องน้องเข้าห้องฉุกเฉินเอาไปปั๊มหัวใจอะค่ะพี่
ครับ ครับ ใช้เวลาในการรอหมอเนี่ยประมาณสักกี่ชั่วโมงครับ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงไง รวมแล้ว
ประมาณสามทุ่มครึ่งถึงประมาณห้าทุ่มอะค่ะ
ครับ อืม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม สองชั่วโมง
สี่เอ่อสามทุ่มครึ่งถึงประมาณห้าทุ่มอะค่ะ
ครับ
ที่น้องเขาคอตกไปอะค่ะห้าทุ่มหน่อยๆอะ
ครับ อ๋อ สองชั่วโมงกว่าก็ไม่ เอ่อ ก็ยังไม่ได้รับการรักษา
โมงกว่าๆเกือบสองอะค่ะ
และตอนที่ ครับ แล้วตอนที่ไปแจ้งครั้งแรกเนี่ยเขาทราบไหมว่า เอ่อ ลูกเราเป็นอะไรอะไรเงี้ย เราแจ้งไหมว่ามีอาการยังไงอะไรเงี้ย มีแจ้งไหม
เขาถามว่าคือชั้นบนน่ะที่หนูไปแจ้งบัตรตอนแรกอะเขาถามว่าเป็นอะไรมาบอกว่าปวดท้องแน่นหน้าอกหนูก็บอกเขาอย่างเงี้ยค่ะหายใจ
อืม แล้ว
ออก
แล้วบอกไหมว่าหายใจไม่ค่อยออกอะไรมีไหม บอกไหม
ท้องแน่นหน้าอกอะไรหายใจไม่ค่อยออกหนูก็บอกอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้นรีบๆด้วย
อืม หายใจไม่ค่อยออก แล้ว แล้ว แล้วมีอาการอะไรที่บอกหายใจไม่ค่อยออก ปวดท้องหนักนะครับ
ค่ะ
แล้วเขามีเอายา
ปวดท้องแน่น แล้ว
เขาได้มีครับ
เขาให้หนูลงเขาบอกว่าเสร็จแล้วลงไปรอข้างล่างเลยพอหนูแจ้งถามเสร็จหนูก็ลงไปรอข้างล่างอะค่ะ
ครับ อืม
ลงไปรอกับลูกที่หน้าห้องฉุกเฉินค่ะ
ครับแล้ว ครับ อืมนะครับนะก็ก็พูดง่ายๆสุดสุดท้ายก็ลูกเราก็เสียชีวิตใช่ไหม
แล้วเขาเอาเข้าไปปั๊มหัวใจอยู่ประมาณสิบนาที
ครับ
คุณหมอเข้าไปเขาเดินออกมาตามหนูเข้าไป
ครับ
แจ้งว่ากำลังกู้ชีพให้น้องอยู่ถ้าเกิดว่ากู้ชีพครบสามสิบนาทีแล้วเนี่ยคือคุณหมอเขาต้องยุติการกู้ชีพเพราะว่า
ครับ อืม
กู้ไม่ได้แล้วอะค่ะ
ครับผมนะ
จากนั้น
นะครับ
ห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มครึ่งอะค่ะเขาก็มาแจ้งว่าน้องเสียชีวิตหนูก็ทำอะไรไม่ถูกร้องไห้
ครับ อืม
เดินร้องไห้อยู่แถวนั้นนะคะ
แล้วเอ่อเอ่อคุณแม่ไปคนเดียวหรือว่าไปกับใครครับ
ไปกับน้องที่บ้านกับแม่อีก แม่ของน้องอีกคนนึงอะค่ะ
ครับครับ
คือเขาเขาพา
นะ
เขาพายายไปหาหมอที่โรงพยาบาลนั้นนั้นแล้วก่อนหน้านั้นนะคะยายเขาไม่สบายอะค่ะ
อืม ครับอืมแล้วก็เรียนถามนิดนึงผู้ตายเนี่ยนะครับซึ่งเป็นลูกของคุณแม่เนี่ยเคยมาเป็น คนไข้ที่นี่มาก่อนไหมมีประวัติมีอะไรไหม
คือไม่ค่ะ
มี
คือลงสิทธิ์ของเขาอยู่ที่โรงพยาบาลปากเกร็ดค่ะแต่ว่าตอนเย็นที่หนูโทรไปหนึ่งหกหกแปดหนึ่งหกหกเก้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำหนูให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าถ้าน้องไม่ไหวจริงๆอ่ะให้เอาไปส่งที่ฉุกเฉินโรงพยาบาลไหนก่อนก็ได้
ครับ ครับ ที่ใกล้บ้าน
เขาก็พูดอย่างนี้ ค่ะ
ใช่ไหมครับครับเอ่อพอพอหลังจากเกิดเรื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยการดูแลรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเนี่ยเปลี่ยนไปไหมมาดูคนไข้ที่เห็นบอกมีตั้งเท่าไหร่ยี่สิบเก้าคิวอ่ะของเรายี่สิบเจ็ดหรือเปล่าคิวอ่ะ
ถ้า ก็มันก็หนูก็เห็นคนมารอตรงนั้นมีเตียงข้างหน้าหนูก็เขาก็ปวดท้องนอนโอดโอยอยู่อะค่ะ แล้วก็มีคุณป้าคุณป้าคนหนึ่งข้างเตียงแล้วก็มีนอนอยู่ประมาณห้าหกคนนะคะ
ครับ ครับครับพอพอหลังอ่าอ่าพอลูกเราเสียชีวิตแล้วเห็นบอกว่ามีทั้งพยาบาลทั้งหมอเนี่ยมาดูแลคนไข้ที่เหลืออย่างเต็มที่เลยจริงไหม
แต่
หรือไง
ที่หนูก็ไม่ได้กล่าวหาเขานะคะมันก็หนูก็เห็นอย่างนั้นจริงๆอะค่ะ
เออ เออพอหมายถึงว่าพอลูกเราตายเสร็จเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะก็ทางโรงพยาบาลทั้งหมอพยาบาลก็รีบมาดูเลยใช่ไหมครับหรือไง
ถ้าคือตอนนั้นหนูก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะเขาก็คงมาดูอะเขาตกใจอะว่ามีคนตายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้อง อ๋อครับครับแล้วโอเคพอพอมันเกิดเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยนะลูกเราเนี่ยมานั่งรอ อ่าสองสามชั่วโมงแล้วไม่ได้รับการรักษาเนี่ยจนตายคาอ่ารถเข็นเนี่ยเขาได้แสดงความรับผิดชอบหรือแสดงความเสียใจช่วยเหลือเยียวยาหรืออะไรคุณแม่บ้าง หรือไม่อย่างไรครับนะจนถึงวันนี้ครับลองเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนะนะครับเนี่ยทั่วประเทศฟังอยู่เนี่ยเขาได้ช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมอ่าจนถึงวันนี้
ตั้งแต่วันที่ลูกหนูตาย
ครับ
ก็ก็ไม่ไม่อะไรเลยค่ะหนูก็ไปรับศพลูกหนูตั้งแต่วันที่หนึ่งเพราะว่าผลมันออกวันที่ผลชันสูตรออกวันที่สองตอนเย็น
อืม ครับ เป็นอะไรเป็นอะไร
จนกระทั่งจนกระทั่งเมื่อวาน
เป็นอะไรตายครับ ครับเขาเขาลงว่าไงครับ
คือหมอแจ้งว่าระบบหายใจล้มเหลวอะค่ะ
ครับอืม
หนูก็ไปรับศพลูกมาเมื่อวานเอามาเผา
ครับ
ที่วัดกกเนี่ยค่ะ
ที่ที่วัดอะไรเนี่ย
จนกระทั่งตอนเย็นโรงพยาบาลเขาโทรมาขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ครับใครล่ะครับโทรมา
เป็นผู้หญิงนะคะหนูก็ไม่ได้ เป็นผู้หญิงอะค่ะโทรมาแสดงความเสียใจแล้วเขาก็บอกว่าให้หนู ไปที่โรงพยาบาล
ครับ
เขาจะทำ เอ่อคุ้มครองคำเรื่องสิทธิ์บัตรทองของน้องให้อะค่ะ
ครับครับ
คือแล้วหนูก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรมากพี่เพราะว่าเมื่อวานนี้หนูก็ยุ่งไงแบบ
อืม ครับ
ไปเก็บกระดูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำบุญ
อืมแต่แต่แต่ไม่เกี่ยวกับโควิดสิบเก้านะครับไม่เกี่ยวนะ
ไม่ไม่มีเชื้อโควิดค่ะเพราะว่าหนูโทรไปตอนเย็นโทรไปถามว่าผลชันสูตรเป็นยังไงบ้างคะเขาก็แจ้งว่า
ครับ
เขาก็แจ้งว่าน้องไม่ได้ติดเชื้อค่ะ
ครับ อืมครับครับครับไม่เกี่ยวโควิดนะ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วสวดกี่วันกี่อะไรยังไงครับ
คือมันจัดงานศพไม่ได้อะค่ะเพราะว่าช่วงนี้หนูก็เข้าใจว่าโควิดอะค่ะคือทางวัดเขา
อืม
คือเอามาแล้วคือต้องเผาเลยอะค่ะมันเขาไม่อนุญาตให้เขาไม่จัดนะคะไม่ให้จัดอะค่ะ
แล้ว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 เงินทองอะไรค่าใช้จ่ายในการปลงศพจัดงานศพนี่เราเอาที่ไหนเราเราฐานะเป็นยังไง
คือหนูก็ตอนนี้หนูก็ไม่ได้ทำงานนะคะแม่หนูก็เพิ่งเสียไปได้สองเดือนแล้วหนูก็ขึ้นมาหนูก็กะว่าจะมาหางานทำเพราะหนูไม่ได้ทำงานมาสองปีเลยหนูไปดูแลแม่หนูอยู่ที่บ้านอ่ะ
ครับ อืม ครับครับ
แล้ว แม่หนูเสียหนูก็ขึ้นว่าจะมาหางานทำแล้วจังหวะหนูเมื่อเดือนที่แล้วอะหนูติดโควิดไงหนูก็รักษาตัวอยู่
อืม ครับ
แล้วก็เพิ่งจะหายจากโควิดอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็มาติดช่วงล็อกดาวน์อะไรอีกหนูก็ยังไม่ได้ทำงาน เงิน
อืม
หนูเครียดแบบตั้งแต่ลูกตายหนูก็คิดว่าหนูจะเอาเงินที่ไหนเผาลูกไงเพราะว่าหนูก็มีเงินแค่พันกว่าบาท
อืม ครับ
ดีที่ว่าพวกเพื่อนเขาอ่ะช่วยโอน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 มาทำบุญศพน้องอะค่ะหนูถึงมีเงินเผาศพน้องอะ
อืม ครับ อืม นะแล้วอ่าหลังหลังจากนั้นเห็นบอกว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าตอนเช้าใช่ไหมว่าจะช่วยอะไรยังไงลองลองเล่าให้ฟังไหมเขาว่าไงครับ
เขาก็บอกว่าจะช่วยทำบุญน้องส่วนหนึ่งแต่หนูไม่ขอพูดแล้วกันนะคะ แบบ
อืมครับ
ส่วนหนึ่งแล้วให้หนูไปที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไป
เขาจะทำอะไรประกันสังคมให้อะค่ะมาตราสี่สิบเอ็ดอะไรนี่แหละค่ะ
อ๋อไอไอไอสสสปสชนะ
ให้ ใช่ค่ะให้หนูไปเซ็นเอกสาร
อ่ากฎหมายส อ่าอันนั้นอาจจะได้ประมาณสักสี่แสนนะฮะมาตราสี่สิบเอ็ดกฎหมายสปสชหมายถึงว่าทางโรงพยาบาลจะทำเรื่อง เอ่อมาตราสี่สิบเอ็ดนะเขาเรียกว่าการรักษาไม่พึงประสงค์ นะครับเอ่อเขาจะทำให้
ค่ะเขาบอกเขาจะทำให้
อ่า อ่าอันนั้นก็อาจจะได้เต็มที่น่าจะประมาณสี่แสนนะนะครับอ่าแล้วคุณแม่ว่าไงครับ
หนูคือหนูก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรกับเขาเลยไงคะตอนนี้คือเมื่อวานหนูคุยแค่นี้ก็หนูก็วางเพราะว่าหนูเก็บของอะไรอยู่ไง
อืม
แต่ที่หนูอยากออกมาพูดเนี่ยหนูอยากแค่ให้ คือผู้บริหารข้างบนอ่ะคุณ ลงมาดูบ้างใส่ใส่ใจบุคลากรคุณหน่อย
อืม
พยาบาลหนูขอย้ำนะคะ พยาบาล ด่านหน้าค่ะบางคนค่ะเขาพูดจาแบบนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับหนูจริงๆอ่ะ
อืม อืม ครับ
คือลูกหนูไม่ได้รับการรักษาอะไรเลยอ่ะพี่
อืมยาเยอะได้ไหมยาแก้ปวดยาอะไรมีไหม
ไม่เลยค่ะไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้รับการรักษาเลยเลย
ค่ะ
อืม
ณตอนนั้นที่หนูบอกคุณอ่ะคุณเดินมาดูลูกหนูหน่อยก็ได้ หนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ย
อืม
มาวัดหน่อยเออความดันเขาเป็นยังไง เอาออกซิเจนมาให้เขาหน่อยต่อชีวิตให้เขาหน่อยก็ยังดีอะค่ะพี่
ครับ อืมอืม
คือหนูจะไม่เสียใจเลยนะคะถ้าเกิดว่า ใส่ออกซิเจนให้เขาแล้วแล้วเขาดับค่ะอย่างนั้นอ่ะคือเขาก็ยังได้รับการรักษาไงพี่
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ว่าเขาเนี่ย เขาตายอย่างนั้นอ่ะขาดใจตายอย่างนั้น
อืม
คิดดูว่าเขาจะทรมานแค่ไหนอ่ะ
อืม ครับ
หนูอยากให้คุณสนใจบ้างดูแลคนป่วยบ้างอย่าคุณอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
อืม อืม
คนเจ็บป่วยไปอ่ะเขาต้อง ไม่มีใครอยากตายหรอกค่ะพี่
ครับ
หนูก็แค่อยากบอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมและมีอะไรอยากจะฝากไปถึงกรุงเทพมหานครไหมเพราะโรงพยาบาลนี้สังกัดกรุงเทพมหานคร นะผู้ว่าอ่าอ่า
อืม ก็ หนูก็ไม่ได้ด่าหมอพยาบาลทุกคนนะคะหนูเข้าใจว่าช่วงนี้คือแบบ
ครับ
สถานการณ์แบบโควิด
งานหนัก
คือคนไข้มันเยอะอะค่ะแต่
อืม
ด้วย นิสัยแบบบางคนนะคะพยาบาลบางคนนะคะเป็นอย่างนี้จริงๆอะอยากให้คุณแบบ
ครับ อืม ครับ
ใส่ใจนิดนึงก็ยังดีอะพี่แบบเออสละเวลาสักหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างที่หนูบอกไปอะค่ะ
ครับ ครับ
ดูแลหน่อยลงมาดูแลหน่อย
อืม ครับ
ณตรงนั้นน่ะเพราะว่าคุณหมอที่เขาปั๊มหัวใจลูกหนูเขาก็เป็นคนพูดว่าคือเขาช่วยเหลืออยู่ข้างในเขาก็ไม่สามารถเดินออกมาดูได้ว่ามันมีเคสมากี่เคสอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อืมครับอืม
หนูก็เข้าใจเขาอะว่าเขาเหนื่อยหนูก็ไม่ได้อยากมานั่งอะไรนะแต่แบบ
ครับ ครับ
มันเกินไปอะค่ะพี่
อืมครับ อยากให้ปรับปรุงการให้บริการนะใส่ใจเห็นใจเห็นคุณค่าชีวิตของประชาชน
ค่ะ
บ้างอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะแล้วหนูก็ยังไม่ได้
อ่า
โทรติดต่ออะไรกับเขาเลยตอนนี้ก็
ครับอืม
เดี๋ยวจะติดติดต่อกับเขาอีกทีนึงอะค่ะ
ครับก็คุณแม่ก็ต้องพิจารณาดูว่าอยากจะทำอะไรยังไงต่อไปแล้วก็จะมีอะไรที่ทนายคลายทุกข์จะให้คำแนะนำในข้อกฎหมายหรือได้รับความเป็นธรรมอะไรก็คุณแม่ก็แจ้งมานะ
ค่ะ ค่ะ
นะฝากฝากฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่อง นะการให้บริการประชาชนเรื่องการรักษาพยาบาลครับอยากให้คุณแม่ฝากสักนิดหนึ่งนะฮะไปถึงท่านนายกแล้วก็ท่านอนุทินนะครับนะครับผู้บริหารประเทศฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ยังไงฝากไปถึงท่านหน่อยนะครับ เพราะรายการของเรานี่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ฟังอยู่เยอะนะครับครับ
เออ หนูฝากบอกนิดนึงนะคะว่า ตอนนี้คือหนูเข้าใจสถานการณ์โควิดแบบเนี้ยคือ หมอพยาบาลเขาก็เหนื่อยทำงานเหนื่อยค่ะให้เขาลงมาสนใจดูแลหน่อยก็ยังดีเพราะเขาก็อาจจะเหนื่อยจริงๆแต่ว่าตอนที่หนูเดินมาหนูโดนคำพูดด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ไงก็
ครับ ครับ
รู้สึกไงแบบ
โดยเฉพาะโดยโดยเฉพาะคำพูดอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแรงนะที่อยากจะ
ถ้าไม่อยากรักษาที่นี่เออถ้าอยากรักษาที่นี่ก็ให้รอ
อืม
ไปที่อื่นก็ให้รอ
อืม
เขา
อืม
เนี่ยมันแล้วลูกหนูมาตายอย่างเงี้ยหนูก็เสียใจอะพี่หนูอยากให้
ครับ
ต้องคุณมาดูแลมั่งว่าเออ บุคลากรการการแพทย์เขาเยอะไหมให้กำลังใจเขาหน่อยก็ได้ค่ะเขาอาจจะมีกำลังใจขึ้นเยอะนะคะสำหรับ
อืม ครับ ครับ
หมอพยาบาลที่เขาเหนื่อยทำงานหนักช่วงนี้นะคะ
อืม ครับครับนะถ้ามีต้องการความช่วยเหลืออะไรก็บอกมานะคุณแม่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะขอบคุณที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ นะครับ นะฮะเอายังไงออกเอาเรียบร้อยใช่ไหมออกแล้ว นะครับก็แสดงความเสียใจกับคุณแม่และในส่วนของทางนี้มันเสียงเสริมไม่ได้ยินไหมทาง
อ่าได้ยินเสียงอาจารย์แต่ไม่ได้ยินเสียงคุณแม่เป็นเรื่องปกติ
อ่าแล้วแล้วแล้วทำไงนะครับมันต้องต้องทำไง
เขาไม่ได้ยินอยู่แล้วค่ะ
เออโอเค
ก็เขาเข้ามาดูทาง Facebook อยู่
ครับนะอืมอ้าวดูคำถามดู คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้มีอะไรบ้างลองขึ้นมาดูหน่อยนะครับ ไม่ว่าหมอพยาบาลต้องช่วยเขาตามที่เรียนมาถ้าไม่ทำก็ให้ออกไปจากวิชาชีพของตัวเองไปทำอย่างอื่นอ๋อนี่ความเห็นของประชาชนนะเพราะนั้นก็ฝาก พี่น้องพยาบาลนะครับนะคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะ นะครับนะอย่าไปซ้ำเติมประชาชนนะครับตามที่เขาว่านะฮะจริงเท็จยังไงก็ต้องไปตรวจสอบดู ก็คดีนี้ผมก็ได้แจ้งกับคุณแม่แล้วนะครับหากต้องการให้ทนายคลายทุกข์ให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายนะชี้ช่องนะครับเรียกร้องความเป็นธรรมหรืออะไรแล้วแต่คุณแม่สะดวก นะครับผมก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำได้คุยกันหลังไมค์แล้ว นะก็ท่านใดที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรต่างๆที่จะให้สัมภาษณ์อ่าก็เชิญนะครับก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดติดตามเพจทนายคลายทุกข์กดกันแชร์นะฮะก็ส่วนทาง TikTok ในตะกี้นี้ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม เออเดี๋ยวเรากำลังดูว่าจะทำยังไงถึงจะ TikTok ถึงจะได้เมื่อกี้เราสัมภาษณ์คุณแม่น้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับนี่คุยกับทาง TikTok นะครับว่าที่ไปนั่งรอจนตายสองชั่วโมงที่โรงพยาบาลแถวฝั่งธนเป็นโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร ก็ตอนนี้ก็ลองดูนะครับว่าเขาจะเยียวยาจะช่วยเหลือยังไง ก็มีมาตรา สี่สิบเอ็ด ของกฎหมายสปสชนะก็จะช่วยประมาณน่าจะประมาณ สี่แสน ก็ก็ฝากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปดูแลด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับกระทบภาพลักษณ์ นะ นั่งรอไม่ได้รับการรักษาอะไรเลยนี่คุณแม่เขาว่านะจริงเท็จยังไงไปตรวจสอบ นะตายคารถเข็นนะครับก็ทนายคลายทุกข์ก็จะช่วยให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายต่อไปแต่ตามความประสงค์ของคุณแม่ว่าต้องการอะไรยังไง ก็เป็นกำลังใจบุคลากรทางการแพทย์แต่ก็ต้องระวังคำพูดแล้วก็ต้องดูแลทุกคนนะครับเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชน